ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ชาว Aquabbiew ทุกคน วันนี้นะคะบีบิวก็พาทุกคนมาช้อปปิ้งกันที่ MBK แต่เห็นแต่งตัวมาแบบนี้ไม่ได้จะมาช้อปปิ้งเสื้อผ้าเอ่ยใดแต่อย่างใดนะจ๊ะ วันนี้บีบิวจะพามาช้อปปิ้งของเล่นของเหล่านักสะสม ถ้าใครเป็นคอหนัง คอซีรีส์ คอศิลปิน หรือว่าคอการ์ตูนก็ต้องมีของสะสมกันอยู่แล้วใช่ไหมคะ และแน่นอนวันนี้บีบิวก็พามาที่กับร้านนี้เลยค่ะ Toytopia จ๊ะอี บอกแล้วว่าเราเป็นสาย art toy จริงๆ ตัวยง อันนี้เป็นศิลปินที่เขาทำเองไม่ได้ผ่านค่ายเอ่ยใดนะคะ ดูอย่างเต้าเจือ เต้าเจือบอกเลยว่า <laughs> ของใหญ่มาก Toytopia เขาก็เอาเข้ามานะคะ บอกเลยว่าหนักแล้วดีน้ำหนักดีมาก ถ้าใครอยากได้อะไรที่เป็นของศิลปินที่ทำแบบเดี่ยวๆนะคะ มาดูกันได้ที่ Toytopia เนาะนี่สายวันพีซวันใจ เหล่าผองเพื่อนที่จะขึ้นเรือไปด้วยกันก็มีด้วยนะจ๊ะ ทั้งลูฟี่ โซโล แล้วก็นี่นะจ๊ะซันจิเอยใด แล้วก็มีคัปเปอร์ตัวใหญ่มาก เออ แล้วก็บาวนี่ อันนี้ที่เขาเป็นบาวนี่เลย บาวที่เป็นหมีครึ่งตัว ศิลปินที่เขาจะทำเป็นทั้งครึ่งปกติกับครึ่งกระดูก เออ ประมาณนี้นะคะ สายมาเวล ด้านหลังไม่ควรพลาด งานปั้นงานใจ งานเรซิน ต้องโดน ต้องโดนนะ อยากได้ตัวนี้กลับบ้าน โบรตัวหยิบไปเลยนะ เอาไปเลย แล้วเดินออกนอกร้านไปเลย ไป ไปเลยก่อน <laughs> หยอกหยอกหยอกและอีกอันหนึ่งที่เราอยากได้มานานมาก เพราะเรามี Batman Bearbrick อยู่ที่บ้าน และเราก็ชอบมากเลยกับเวอร์ชันนี้นะคะ <laughs> กับ The Batman ภาคใหม่ และอันเนี้ยก็คือซื้อ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์แถม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ให้ด้วย คุ้มกว่านี้ไม่มีแล้วปะบอกเลยว่า Toytopia เขามีทุกอย่างทุกสิ่งเอ่ยใด ไม่ว่าจะงานปั้นเรซิน Bearbrick art toy กูจะมาเธอจะพูดจะไม่หมดอยู่แล้ว เดี๋ยวลองไปดูกันว่าทั้งร้านนี้มีของเยอะมาก ยังไงก็อย่าลืมไปซื้อกันนะคะ กับที่ Toytopia สาขา MBK จ้า รีวิวจะได้อะไรเดี๋ยวไปดูเลยดีกว่าเนาะไปดีกว่า จินจิ วันนี้ฉันจะต้องได้เดนจิไปครอบครองตรงหน้า อะไร ไปด้วยกันไหมเอาด้วยกันไหม อ่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปแล้ว ได้นะคะ ถุงใหญ่มาก <laughs> มันบังหน้าบังตาหมดแล้ว
มึงคือของอะไม่เท่าไหร่นะ แต่ถุงอะ
ถุงอะใหญ่มาก
ใหญ่มาก
ให้ดู ใหญ่มาก ใหญ่มาก และนี่นะคะก็เป็น Batman ที่บีบิวได้มานั่นเองนะคะ เรียกว่าดวงสมพงษ์มาก เพราะว่าตัวอย่าง The Flash เพิ่งปล่อยออกมาก็ได้เป็น Batman เวอร์ชันหนึ่งเก้าแปดเก้า ไมเคิลคีตัน โอ้โห บังเอิญแบบบอกไม่ถูก เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่ามันจะเป็นอย่างไรนะจ๊ะ นี่ กล่องด้านบนของเขานะคะ ก็จะเขียนเลยว่า Batman หนึ่งเก้าแปดเก้า เวอร์ชันนะคะ เป็นตัวที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบสี่ นะคะ โอ้โห เรียกว่า Nendoroid นี่เขาทำออกมาแบบหลายเวอร์ชันมาก แล้วนี่ก็เป็น ตัวของ movie นะคะ แล้วก็ด้านหลังกล่องเดี๋ยวมาดูกัน นี่เขาจะมี action มาให้ทั้งหมด ห้า action ด้วยกันนะคะ ก็จะมีเป็น action ยืนธรรมดาปกติ เป็น action ถือปืน แล้วก็ action ที่กระโดดกางปีกนะคะ แล้วก็มีนี่ครึ่งตัวบนรถ แล้วก็ยืนเท่ๆอย่างนี้เลย นะคะทุกคนเรียกว่าความสุขแทบจะไหลออกมาจากตานะคะ เต็มอิ่มมาก อ่ะให้ดูในส่วนแรกที่เขาแถมมาก็คือตัว Batman นั่นเอง โอ้ยเรียกว่าเฮ้ยเขาซีลมาดีมากเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวดูตาให้ดูตา ตาสวยมากเธอ เดี๋ยวเรามาแกะ part ในส่วนของพลาสติกกันออกดีกว่านะจ๊ะ จริงมันเอาออกจากกันได้นะคะ นี่ เพราะว่าเดี๋ยวเราอ่ะจะเอาครึ่งตัวนี้ไปใส่บนรถคันนี้ได้นะคะ ก็คือเป็น Batmobile เวอร์ชัน Michael Keaton เนาะ นี่เดี๋ยวเราใส่ประกอบเข้าไปก่อนเนาะ ให้ดูว่าน้องยืนเป็นอย่างไร จริงๆปีกที่เขาแถมมาให้ด้านหลังอะบีบิวชอบมากเลย มันกางได้ด้วยเว้ยทุกคน ดูดิ กางได้ เก๋มากเธอค่ะ เก๋มาก เดี๋ยวเรามาลองกันดูดีกว่านะคะ ว่ามันจะเป็นอย่างไร นี่เดี๋ยวใส่แปะเข้าไปเลยด้านหลัง นี่ด้านหลังก็ถอดได้นะจ๊ะ ให้ดูส่วนข้อต่อเอ่ยใดต่างๆ ดีมาก อ่ะ นี่ เป็นไง เป็นไง นี่ โอ้โห โอ้โห เก็บปีกได้ด้วย แล้วก็ข้อต่อค่อนข้างขยับง่ายนะคะ เนี่ย ขยับได้ตามใจชอบเลย นี่ ตึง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  ดีมาก อ่ะเดี๋ยวให้เอาไฟออกให้ดูถึงความชัดเจนของสีนะคะ เรียกว่าสีดีมาก ดูดีไม่ไหว ตาเตอเอยใดแล้วก็นี่ข้อต่อนะคะ เรียกว่าดีมากๆเลยนะ ขาขยับได้แบบไหลลื่นทุกสัดส่วนดู นี่ ดีมากเลยนะ แล้วปีก อืม ขยับได้ จริงๆมันเป็นผ้าคลุมนะ เรียกปีกซะแบบหมดกัน นี่ เก๋มาก อ่ะเดี๋ยวเราไปดู part ต่อไปที่เขาแถมกันดีกว่าเนาะว่ามีอะไรบ้าง part ต่อไปที่แถมเลย ก็จะเป็น action ของปีกอันนี้นะคะ ที่มันจะกางตลอดเวลา เออ อันนี้ก็จะเหมือนแบบปีกค้างคาวเลย สามารถถอดออกมาใส่ได้นะคะ นี่ประมาณนี้ สวย แล้วก็อันนี้น่าจะเป็น สิ่งที่ในกล่องแถมมาให้นะคะ ก็คือคู่มือนั่นเองจ้ะ เรียกว่าเขาจะบอกมาเลยนะว่าอะไรมีอะไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นไฟ เป็นปืน แล้วก็นี่ถือแบตเตอแรงนะคะ เออ เก๋ว่าได้มาแบบหลายอันมากนี่ แล้วก็มีรถนะคะ แล้วก็มีฐานจับวางเนาะ เขาก็จะบอกว่าเออส่วนต่างๆมันสามารถถอดได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวเสริมเนาะ เป็นฟังก์ชัน C ซึ่งอันนี้มันขยับได้ แล้วก็ถอดครึ่งตัวมาวางไว้บนรถได้ นี่ เออ บอกวิธีเล่นต่างๆเลยได้หมดเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะต่ออะไรแบบนี้ได้ไหม นี่ บอกวิธีต่อเสร็จสรรพนะจ๊ะ มีทั้งภาษาอังกฤษและภาษาญี่ปุ่นเลย เก๋มาก ป่ะ เราไปต่อกัน เออ และนี่ก็เป็น Batman นะคะ ที่เป็น action ที่บีบิวได้จัดมาไว้นะคะ ให้คู่กับปืนที่เอาไว้ห้อยโหน เออ แบบเวลา Batman จะดึงตัวไปไหนนะคะ ถ้าใครอยากได้ Bat Signal ก็เอามาตั้งตรงนี้ได้ อยากได้รถก็มีนะคะ เรียกว่ารถขยับได้ นี่เลย บีบิวคิดว่าราคาที่บีบิวซื้อมาเนี่ย มันคุ้มค่ามากๆเลย นอกจากจะได้ action Batman ที่แตกต่างกันไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็น แขวนแบตตาแรงเอยหรือเราสามารถเปลี่ยนผ้าคลุมตรงนี้ได้ แล้วเราสามารถเอา Batman เนี่ยมาใส่ในรถได้เหมือนวิดีโอที่บีบิวให้ดูไปเลยนะ แถมราคาเนี่ยก็ไม่ได้แพงมากจนเกินไปเรียกว่าคนที่เริ่มสะสมโมเดลใหม่ๆเนี่ยก็สามารถเอื้อมถึงได้นะคะ แถมได้หลาย action ด้วย แถมเราก็มีมือเปลี่ยนด้วยนะ นี่นะคะมันเปลี่ยนเหมือนแบตเตอแรงได้ด้วยเรียกว่าอะไหล่เขาว่าค่อนข้างครบมากๆเลย ถ้าใครนะคะอยากได้ Batman ตัวนี้เหมือนกับรีวิวแล้วแล้วก็ก็สามารถไปสั่งซื้อกันได้ หรือเดินไปซื้อได้ที่ร้าน Toytopia สาขา MBK นะคะ อยู่ชั้นโรงหนังข้าง เอส เอฟ เลยค่ะ ถ้าไปภายในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์นี้ รับไปเลย สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพียงกดไลค์กดแชร์โพสต์นะคะ แล้วก็ไปยื่นให้พนักงานดูก็จะสามารถลดจากราคาหน้ากล่องไปได้ สิบเปอร์เซ็นต์ บอกเลยว่าเฮ้ยมันคุ้มกว่านี้ไม่มีแล้วนะคะ ก็ไปอุดหนุนกันได้นะคะ ที่ Toytopia สาขา MBK กันได้เลยค่ะ ยังไงก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ